น้ำตาแบบนี้เนี่ย ท่านเด็นน้ำตาก็ต้องไปลกตาขนาดน้ำตาคุณน่ะ
นี่คือการเลี้ยงปลาแบบน้ำผ่าน
อันนั้นน้ำตาแปลมาน่ะ เห็นว่า
ดูเลี้ยงปลาแบบน้ำผ่าน
นี่เบียร์นั่นเห็นเบิ้ง
ธรรมชาติ แล้วก็เอาปลามาย่าง
น้ำมานั่นเอามาพี่เอามานี่เบิ้ง
ดูในการหาปลา
เอามาสิยายไปสิตักให้เบิ้ง
สวนผสม โอ้ ให้กินอะไรเนี่ย
แหนแดง
แหนแดง
เห็นบ่เอาน่ะ
เดี๋ยวเอาย่างกินลอง
อันนี้จับจากไปนี่บ่อมาเนี่ยเอานี่ใส่ที่ออก
ไอ้ ย่างเฮ็ดไอ้ นี่ปลายังไหม
ปลานิน
ปลานิลโอ้
ปลานินซื้อมาตัวละ2
เออนั่นแหละ
บาท มาปล่อย ซื้อมาตัวละ2 บาทไปได้จับจากบ่อพุ่นขึ้นมาพี่ อันนี้บ่อนี่พักบ่อนี่คือบ่อพักไว้ถ้ามากินง่ายนี่
ย่างไอ้เฮ็ดไอ้เจ้าเพียให้ไอ้พ่อใหญ่สิงห์บ่แล้วมักบ่เอออันนี้เฮ็ดได้บ่เนี่ย
ได้
นั่นแหละพากันย่างกิน
เอาจักตัว เอาตัวเดียวบ่
สองตัวแล้ว
เอาไปสักตัวแล้ว
ตัวเดียว
เอาไปตัวเดียวนึงเอา
ไป
ออโต้ไปเอาหวิงน้ำตาพ่นมา
เอาออโต้ ตะกร้านะ
วิ่ง
ใส่ออโต้ไป
ไปเอาหวิงน้ำพันร่องหรือจะเอาบ่พันร่องเอามาเอามาเอามาใส่
พุ่นก็คู่ งุ่มอยู่
โอ้ยเดี๋ยวสมพ่อพญายมันเดี๋ยวไปเฝ้าแล้วแม่มา เอามาจับใส่มันสิไทย สมพ่อพญายมันเดี๋ยวไปเฝ้าแล้วแม่ ตัวละ2 บาทซื้อมาตัวละ2 บาท อันนี้ยังไม่กลายพันธุ์นะนี่นะ
โอ้
เอาอันเจ้าว่ามักไว้บ่นะเพื่อน
เอ้ย
โอ้แหน่
เจ้าว่ามักไว้บ่พูดมันกินแหนจนหมดพุ่นน่ะอันนั้นบ่แหนบ่ผักแหน
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนแดง
แหนแดง แหนมันกินจนหมดเดี๋ยวเพราะว่าขยาย
เอา โอ้ยคนยาน
นี่แม่แหนแดงนี่อันนี้คือเป็นบ่อผักแหนแดงไว้นี่
จะถือที่เห็นก็
ย่ามันก็คอยส่วนออกไป
ให้มัน
ไว้ในนี่แล้วมันก็สิกิน อาหารมั่งแหแดงมั่งอันนี้เป็นบ่อผักแหนแดงไว้บ่อแม่พันธุ์
ไร่นาสวนผสมเกษตรอินทรีย์บ่ ที่นี่ก็คือ
อันนี้คือบ่อนี่เนี่ยเอาน้ำออกได้ดอกเอาน้ำมาอันเนี้ยพอปล่อยน้ำลงได้อย่างนี้ นี่มันมีวาล์วเปิดอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้บ่อนี่คือเป็นบ่ออันนี้บ่อกินปลานี่แหละเอาลงในนี่แหละมันกินง่าย เดี๋ยวปีนู้นจะเอาอันนั้นมาเอาปลา เข็ง ปลาเข็งตัวละ2 บาทมาปล่อยลงนี่เพราะว่านี่ย่านจะปลานิ่ไปก่อน
นี่คือบ่อน้ำเลี้ยงปลาปลูกผักกระจอง
อันนี้เอาเห็ดน้ำผ่านได้ ในบ่อนี่ก็ใส่น้ำเวลาดูดน้ำก็ใส่สายยางดูดดึงออก เอาน้ำออกแล้วก็เอาน้ำก๊อกนี่ลงใส่ คือน้ำบ่ได้ขังอยู่นี่น้ำเสียก็คือปล่อยออก
บอกป้ามาหุ้งนะ อันนี้เม็ดโตนะ
เอานี่เอามีดเอา
ตัดทุกหัวมันน่ะ
เดี๋ยวจะตำบักหุ่งให้กินเนี่ยให้กินไปเรื่อยๆพวกนั้นเขามากเขาพวกใครนั่นหรอก